ขบวนคชสารยาตรานะครับ เดี๋ยวจะ ลองเดิน ไล่จากหัวขบวนนะครับ ไปที่ท้ายขบวนนะครับ ว่าจะได้แค่ไหนนะครับ นี่เป็น ช้าง ฝาแฝดหรือเปล่านี่นะอันนี้ตัว หนึ่งใหญ่กว่าตัวหนึ่งเล็กกว่านิดนึงนะครับ อันนี้มาเป็นคู่แดงน้ำเงินครับ อันนี้ก็คือ พระเศวตคู่บารมีศรีกษัตริย์ไทยนะครับอันนี้จากสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมรพ.สุรินทร์นะครับ อันนี้เป็นช้างเผือกที่โอ้สวยงามสง่างามมากเลยครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นขบวนนะครับ ขบวนในชุดไทยนะครับ นี่ครับ อลังการมากเลยครับว่าเป็นการมาร่วมงานครั้งแรกของผมนะครับ นี่ครับอันนี้มาในขบวนขุนศึกครับ นี่ครับอันนี้ ชุดแดงชุดเขียวนะครับ น้ำเงินนะครับ โอ้โหตัวนี้เชือกนี้นะครับยกขาขึ้นข้างหนึ่งนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็น ขุนศึกนะครับ อันนี้ผมอยู่ตรง ถนนธนสารนะครับ ตอนนี้เขาก็อยู่ในช่วงการ จัดเตรียม ขบวนอยู่ครับ โอ้โหตรงนั้นยังมีออกมาจาก ทาง แยกนั้นอีกนะครับ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลย นะครับ อันนั้นก็ไป สุดขบวน ตรงที่ หน้าสถานีรถไฟนะครับ อันนี้ข้างบนก็คือเป็น ของแขก นักท่องเที่ยวนะครับที่มาร่วมงานนะครับผมก็ จะพยายามที่จะ เดินหรือวิ่งให้ทันนะครับ ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าปกตินี่แค่ ขบวนแห่คนธรรมดาก็พอจะทันนะครับ ยังไม่หมดนะครับยังมีอยู่ตรง ส่วนนั้นอยู่เลยครับ
เอาละใครเข็นเนี่ยศาลประกรรมใครรับผิดชอบ
นี่ครับนี่ก็ วนมาทาง ข้างหน้าเมซอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งที่ ท้ายๆขบวนนะครับ โอ้โหเนี่ย สุด โอ้โหนี่ก็เริ่มเสียวๆเหมือนกันต้องหาทางเดินที่ปลอดภัยนะครับ อันนี้รูปปั้นช้างนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับอันนี้ผมยูเทิร์นกลับมานะครับ แล้วก็มา นี่ครับ อันนี้ก็อยู่ แถวๆเกือบห่างขบวนนะครับ นี่เป็นครอบครัวนะครับ
ไม่รู้นะบ่ฮู้ว่า
อันนี้ช้างหมวกแดงนะครับ น้องบัวบาน ครับอันนี้เขากำลังเตรียมเซตคชสารยาตราอยู่นะครับ อันนี้เรา วนมาจากด้านหลังนะครับ นะครับเรามาดู ความยิ่งใหญ่นะครับ อันนี้ก็ขบวนขุนศึกครับ อันนี้ครับ ขุนศึกครับขุนศึก นี่ครับ ช้างคู่นะครับอันนี้วนมาอีกรอบนะครับอันนี้ก็เป็น ขบวนของน่าจะเป็นมรพนะครับ ครับต้อง บอกว่าต้องขอทางหน่อยนะครับเพราะว่าเลนนี้ช้างกำลังจะมานะครับ นะครับ พี่ระวังนะครับช้างกำลังมาครับ นี่ช้างเผือกนะครับ อันนี้ตอนแรกเป็นเลนเดียวนะครับตอนนี้รู้สึกว่า เพิ่มช้างอีกเป็น2เลนนะครับ
อันนี้ ขบวน VIP อยู่ข้างในค่ะ ช้างใหญ่อยู่ข้างในค่ะ
อ๋อเหรอ
จะมีช้างรับขึ้น
นะครับอันนี้เป็นแขก ช้างที่รับแข
และ VIP
กระดับ VIP นะครับแขกบ้านแขกเมืองเนี่ยนะครับ
ผู้ว่าใช่ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นนั่งข้างบนค่ะ
ครับ
แล้วก็เดินออกมาร่วมขบวนอย่าง
เดี๋ยว โอเคครับ
ที่รู้คืออยู่กับควานเลยรู้แผนการงานตารางงาน
โอเคเยี่ย
ตารางกำหนดการ
มมากเลยครับ นี่ครับก็กลับมาที่หน้าขบวนทีนึงนะครับ
ไอ้ช้างเก่งจะอยู่หลังหมด
อ๋อ
เพราะว่าน้องๆเดี๋ยวเสียงอะไรเขายังไม่เหมือน
ยังไม่ได้
นี่เขามืออาชีพ เขาออกงานบ่อยนั้นน้องๆเพิ่ง4 ขวบ3 ขวบยัง
ยังประสบการณ์น้อย <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวก็จะไล่ไปที่ช้างตัวหน้าขบวนนะครับก็
ใช่ค่ะยังตกใจมากคืน
เป็น นะครับ ที่ตัว เด็กๆขนาดนี้นี่ได้มาอยู่หน้าขบวนนี่ก็น่าจะ มี IQ เก่งมากๆนะครับ นี่ครับก็สมกับเป็น มหัศจรรย์ช้างโลกเลยนะครับอันนี้ เทพีแอบยิ้มนะครับอันนี้ นี่ครับ รู้สึกว่า สถานีรถไฟนะครับ จะถูกปิดไปแล้วนะครับ ว่ามองไม่เห็นด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ วงโยนะครับ วงโยเท่าที่เห็นมีอยู่ สองวงนะครับวงแดงกับวงเขียวนะครับ โอ้ อันนี้
มาบัวบานโอ้ยบัวบานไปไหนเนาะบัวบาน
ดูเชียร์แต่ในสนาม ทำไมดรัมเมเยอร์มือหนึ่งเลยเหรอ
อันนี้เมื่อกี้รู้สึกว่ามีเสียงอู้ออกมานะครับ ครับ วงโยก็ เริ่มซ้อมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะระวังไปชนบั้นตูดบั้นท้ายน้องครับ โอ้โหนี่เป็นดรัมเมเยอร์นะครับ